สบายดี สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง ฝนกะรินอยู่เบิดมื้อเบิดคืน หลายมื้อละตกมานี่เนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่พอแฮง บ่พอสิแฮงพี่น้องเอ้ย ริน รินพอแข้งเปียก ไปไสมาไสก็พอดียาก หนทางเปรอะเปื้อน ตื่นเช้ามาก็ได้รับข่าวร้ายโลดพี่น้องเอ้ย น้องโทรมาบอกเนาะ น้องโทรมาบอกว่าย่าเฒ่า คนที่เฮาเคยไปถ่ายคลิปมันเด้พี่น้อง ย่าแม่ของพ่อเฮาอยู่บ้านนาจาน บ้านสาวเอื้อย ป่วยหนักตอนนี้ ซอมใจ น้องโทรมาบอกว่าเจ้าบ่มาบ่เอื้อย ว่าซั่น ย่าลาวซอมใจแล้วได๋ เดี๋ยวนี้ วาระสุดท้ายแล้ว กะฝนกะตกเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะตอบน้องไปว่า โอ้ย ฝนกะตก คันฝนเอื้อนพุ้นแหละ สวยๆ จั่งสิแล่นไปว่ะ เพราะว่าจากนี้ไปกะบ่ได้ไกลปานใดพี่น้องเนาะ ผ่านสองหมู่บ้านกะฮอด เดี๋ยวเฮาสิเอารูปขึ้นให้เบิ่งเนาะ ย่าเฒ่า แม่ของพ่อ อันนี้พี่น้องเอ้ย แม่ของพ่อผู้ให้กำเนิดเนาะ โทรมาบอกมื้อเช้านี่ ตื่นมากะได้ยินแบบนี้กะ โอ้ย จะแม่นเด้พี่น้องเอ้ย ฝนกะบ่เอื้อนบ่หยังเลย กะโรคชรานั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ โรคชรา เพิ่นกะอายุกะ 100 กว่าปีแล้ว 100 กว่าปีแล้ว โรคชรา แต่ว่า กะลูกเต้ากะคือเห็นแหละพี่น้องเอ้ย ครอบไผครัวมัน เขากะอยู่ไผอยู่มัน บ่ได้มีผู้อยู่นำดอก อยู่นำหลาน หลานนั่นลูกของลูกชายหล้าลาว ลูกชายหล้าลาวน่ะถืกคุก ถืกคุกพี่น้อง ลูกชายหล้าน่ะถืกคุก และหลานมาอยู่นำ มันโทรมาบอกมื้อเช้านี่ บรรยากาศก็รินอยู่แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เบิดมื้อเบิดเว็น ยามกลางคืนก็รินอยู่แนวนี้แหละ ไปแนวใดล่ะทีนี้ ฝนก็ตก คันบ่ฝนเอื้อนพู้นเด้อ สิได้ไป โอ้ย ใจบ่ดีเลยพี่น้อง ได้ยินแบบนี้เนาะ <coughs> ป้าผู้อยู่เมืองไทยก็สิมามื้อนี้ หลานว่า <coughs> เพราะว่าบ่ทันได้มีไผมาเด้ มีแต่เขาสองผัวเมีย ลูกน้อยอยู่นำ โดย ฮ้องแม่ขึ้นไปเฮ็ดแนวใดก็เดียวนี่เบาะ พ่อมึงหั่นนะ <coughs> ย่าเฒ่านั้น อายุลาวก็สิประมาณ 100 กว่าปีนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเอารูปขึ้นเนาะ เอารูปขึ้นให้เบิ่ง เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปหาเพิ่นดนเติบแล้วเด้ ดนอีหลี แต่ก่อนดำนาเนาะ แต่ว่าไปในเมืองน่ะก็ซื้อแนวอยู่แนวกินมาแวะให้อยู่ แต่ว่าบ่ได้แวะถ่ายคลิปหั้นนะ ฟ้าวเนาะ เพราะว่ายามเวียกยามงาน ฟ้าวมา พี่น้องเอ้ย เมื่อยเด้ เว้าบ่ออก ได้ยินข่าวแนวนี้แหละ จักอิหยัง ตื่นมา วุ่นๆ เนาะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้องเอ้ย ก็ปล่อยวางเนาะ บ่คิดหยังหลาย เกิดแก่เจ็บตายเป็นของคู่กัน แต่ว่ากะถ้ามันเกิดแล้วกะยากที่สิทำใจเด้พี่น้อง แต่กะทุกคนก็ต้องยอมรับเนาะ ทุกคนต้องยอมรับ ฮู้อยู่ว่าทุกคนต้องยอมรับ มันต้องเกิด แต่ว่ามันกะทำใจยากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ข้าวนาไอ้บอย แม่นมันออก แม่นมันมาน แม่นมันมานแล้วบ่พี่น้อง <coughs> มันกลมมันหยังเลยได้นี่นะ ถือพาแล้วบ่ <laughs> ของมันกะเดือน 9 เลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ฝนกะพี่น้องเอ้ย ฝนอะลิอะลอ ฝนเอื้อนสวยๆ พู้นแหละ สิได้ไป แนวใดก็ได้ อัน ลูกอาวพี่น้องมันอยู่นำนะ ลูกชายหลาลาว ลูกชายหลาลาวน่ะถืกจับ <coughs> ถืกคุก แล้วอยู่กับหลาน สองผัวเมียลูกน้อยมันก็ได้ ลูกก็ส่ำของเฮานี่แหละ ส่ำไก่น้อยนี่แหละ หากของมันน่ะผู้หญิง มันโทรมาบอก วาระสุดท้ายเลย <coughs> จะบ่มาบ่เอื้อยมันว่า ก็เลยตอบมันไปว่าเอื้อยสิไปอยู่ ว่าฝนตกเอื้อนสวยๆ พู้นแหละว่ะ ฝนก็ตกบ่หยุดบ่หย่อนเลย ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญก็บ่ข้ามโฆษณาแหละเนาะพี่น้องเนาะ พอได้มีรายได้จุนเจือหมากพริกผักพาย ซื้อนมซื้อขนมให้ไก่น้อย ใช้จ่ายในครัวเรือนต่างๆแหละพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี